สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้ผม จะทายเกี่ยวกับลัคนาพิจิกนะครับลัคนาพิจิกนะฮะ ดาวที่สมผุดร้อยเรียงกันบนกระดานนะครับ ผมสมผุดณวันที่สิบห้าพฤษภาปีหกห้านะครับผมนะฮะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ ลัคนาพิจิกนะครับลัคนาราศีพิจิก ท่านมีดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารครับแทนค่าด้วยเลขสามนะฮะมาอยู่นี่ <coughs> ดาวอังคารไปไหนครับ ดาวอังคารมาภพที่สี่ครับเป็นภพพันธุนะฮะ พันธุหมายถึงอะไรพันธุก็หมายถึงบ้านที่ดินรถยนต์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านพ่อแม่ตั้งแต่พ่อแม่ขึ้นไปอะฮะจะจะนับเป็นพันธุนะครับผมนะฮะ ปู่ย่าตายายอันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็ใช่นะครับ ก็ต้องทายว่า ในช่วงเดือนนี้ เจ้าชะตาเนี่ย น่าจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งพวกนี้ฮะที่เกี่ยวกับพันธุนะฮะไป วุ่นวายเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์ไปทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไปดูพ่อแม่หรือไปดูผู้ใหญ่ทางบ้าน อันนี้ได้เพราะว่า อังคารก็เป็นธาตุลมอยู่ธาตุลมก็ถือว่าไม่ผิดธาตุอะไรก็ดูแล้วไอ้เรื่องเสียหายเนี่ย ก็ไม่น่าเสียหายเพราะว่าถูกที่ถูกทางก็ต้องถ่ายดีไว้ก่อนยกเว้น อ่า ท่านช่วงตกปีเนี้ย ทักษาท่านเป็น กาลกินีกับตัวเองก็คือตกอังคารเป็นกาลีอันนี้ต้องทายว่า ไปวุ่นวายเกี่ยวกับ บ้านที่ดินรถยนต์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในทางที่เหนื่อยเหนื่อยในทางที่ว่า ไม่สบายใจที่ต้องไปยุ่งอ่ะอ่าประมาณอย่างนั้นนะฮะก็เจ้าชะตาจะทราบดีนะ แล้ว พันธุไปไหนครับ พันธุไปอรินะฮะราหูเจ้าเรือนพันธุพันธุไปไหนไปราศีเมษก็คืออริอริคืออะไร เป็นภพของการแก้ไขปัญหา นะฮะพันอรินี่คือการแก้ไขปัญหา แต่ที่เน้นๆแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่สองข้อที่ใหญ่ๆนะฮะปัญหาใหญ่ๆก็คือปัญหาภาระหนี้สินเอ่ย ปัญหาเกี่ยวกับการเจ็บป่วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีปัญหาอื่นเอาเป็นว่า หัวข้อของอริก็คือ ภพภพอริคือจริงๆแล้วคือภพศัตรูอ่าภพศัตรูแต่หลังๆเรามาอ้อมค้อมกันก็แก้ไขปัญหาอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นการแก้ไขปัญหานะฮะ นะฮะแก้ไขปัญหา คราวนี้แก้ไขยังไงดีก็อาจจะ ไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถยนต์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะอาจจะพาผู้ใหญ่ไปรักษา นะครับแก้ไขปัญหาอาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้ นะครับซ่อมบ้านซ่อมรถ อ่ พัฒนาที่ดินอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าพันธุมาสู่ภพนี้แค่แสดงว่าต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพันธุนะครับ โดยมีพระพุธอยู่ร่วมด้วย นะครับ พระพุธเนี่ย มาจากราศีกันหนึ่งมาจากมิถุนหนึ่ง นะฮะ ที่ราศีกันเนี่ยคือลาภผลถ้ามิถุนเนี่ยก็มาจากมรณะนะฮะ ก็แสดงว่า ในอริ มีมรณะ มีลาภผล นะครับ แล้วก็มีพันธุสถิตอยู่อ่าให้แก้ไขสามเรื่องนี้ให้แก้ไขอันดับแรกเลยเรามาดูกัน เอาเป็นว่า จากลาภะอ่าลาภะ มาพันธุนะฮะในส่วนดี อันนี้ก็ต้องทายว่า ช่วงนี้อาจจะ ไปทำเพราะว่าพุธนี่เกี่ยวกับสัญญาด้วยอาจจะทำสัญญาเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนี่อ่ะอย่างนี้นะทำได้นะฮะ นะครับ ในส่วนเสีย เกิดเป็นกาลงกาลีอะไรเงี้ยสองดาวเนี้ยก็ต้องทายว่า ถ้าตัวเนี้ย เอาก่อนเอาพุธก่อน ถ้าพุธเนี่ย เป็นกาลกินีเนี่ยก็ต้องทายว่าเอกสารสัญญาไม่เรียบร้อยนะฮะทำสัญญาเกี่ยวกับบ้านรถเอกสารสัญญาติดขัดไม่เรียบร้อย มีการขอเอกสารเพิ่ม มีการพิจารณาเอกสารยาวนานออกไปนะฮะพอพุธเขาพักเนี่ยมันเดินไม่ปกติเดินถอยหลังก็แสดงสัญญาไม่คืบหน้าสัญญาถอยหลังนะฮะขอสัญญาเพิ่มเอ่ยพิจารณาสัญญายาวนานเอ่ยอะไรเงี้ยว่ากันไปนะฮะหรือเอกสารขาดตกหล่นอะไรเงี้ยนะครับเกี่ยวกับเอกสารที่ไม่เรียบร้อย ก็ต้องตีกลับมาทำให้เรียบร้อยประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับ นะฮะ ถ้าในส่วนดีแต่ดีอย่างไรเนี่ยเอกสารตรงนี้ค่อนข้างจะติดขัดนิดนึงเพราะดาวพักเนี่ยจะเป็นสีเดชอะไรอย่างเงี้ย พักคือพักพักคือถอยหลัง จะดีถอยหลังจะร้ายก็ถอยหลังประมาณนี้นะครับแสดงว่าต้องทายว่าเอกสารน่าจะมีมีปัญหา ล่าช้าเกี่ยวกับเอกสารนะฮะในการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับทายอย่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วพุธเนี่ยพุธนี่ยังเป็นใครอีกพุธนี่ยังมาจาก อ่ามรณะ มรณะ พันธุภพอริ มรณะเนี่ยทายได้เอกสารอ่าต้องทายมรดกก็ได้นะฮะมรณะนี่คือต่างถิ่นแดนไกลก็ทายได้ นะฮะ อาจจะทายได้ว่าช่วงนี้ ท่านอาจจะต้องเดินทางไกลหรืออาจจะต้องเดินทาง ไปทำเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับมรดก นะครับไปแก้ไขเนี่ยในภพเนี่ยไปแก้ไข นะฮะไปแก้ไข เอกสารที่เกี่ยวกับมรดกนะฮะในเรื่องของพันธุ นะครับผมประมาณนี้พันธุก็คือบ้านเอกสารสัญญาที่ดินอะไรเงี้ยอาจจะได้มรดก บ้าน ที่ดินรถอ่าถ้าก็ต้องไปเดินเรื่องเอกสารอะไรต้องเดินทางไปทำเอกสารอย่างเงี้ย นะครับผม เกี่ยวกับพันธุแล้วก็แก้ไขในภพอรินะฮะเป็นเรื่องของมรณะนะสามอย่างเนี่ยรวมกันนะฮะมรณะพันธุอริเดินทาง ไปแก้ไขเกี่ยวกับมรดก นะฮะมรดกของเรื่องอะไรเรื่องบ้านที่ดินรถยนต์ประมาณนี้ครับผมนะฮะประมาณนี้ทายว่าประมาณนี้ ส่วนลาภเนี่ย ถ้าจะมาจากลาภผลก็ได้ถ้ามาจากลาภเมื่อกี้ก็มาจากมรณะใช่ไหมอันนี้ถ้าพูดถึงลาภผลเนี่ยก็ในส่วนนั้นก็คือส่วนนี้ก็คือท่านท่านซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแต่ถ้าเอาจากภพตรงราศีกันมาเนี่ย เอ้ยไม่ภพจากราศีมิถุนเนี่ย ก็ต้องทายว่าเป็นเรื่องของมรดกนะฮะ แต่ถ้ามาจากราศีกันก็คือท่านซื้อเองเป็นลาภเป็นผลที่ท่านจะซื้อเองนะครับผม ทีนี้มาดูการเงินการเงินเป็นอย่างไร การเงินดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือจากราศีธนูคือดาวพฤหัสนะฮะพฤหัสไปอยู่ไหนแล้วพฤหัสก็เป็นเป็นเกษตรที่ราศีมีนด้วย นะฮะฉะนั้นการเงินไปปุตตะและปุตตะก็เป็นเกษตรเท่ากับการเงินก็ยังเป็นเกษตรด้วยเกษตรคืออะไรเกษตรคือความมั่นคงนะครับ เกษตรคือความมั่นคง นะฮะ ร่วมกับอะไร อยู่ร่วมกับอะไรอยู่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่ให้ทายว่าอะไรครับดาวศุกร์ให้ทาย อ่าหนึ่งให้ทายว่ามาจากอ่าคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญานะครับผมหรือหรือมาจากวินาศ วินาศคือต่างถิ่นแดนไกลก็ทายได้อย่าเห็นว่าวินาศแย่แล้ววินาศคือเสียหายใช่มันทายเสียหายก็ได้ นะฮะเสียหายก็ได้แต่เราทายว่า อ่าลึกลับก็ได้ครับ ทายว่าต่างประเทศก็ทายได้นะครับก็ตรงนะเคยทายก็ตรงนะเกี่ยวกับต่างประเทศดาวดวงเนี้ยนะครับดาววินาศเนี่ยทายว่าต่างประเทศก็ได้บางคนออกไปที่ลึกลับ ในบางช่วงบางช่วงนะฮะบางช่วงออกว่าเสียหายในบางช่วงต้องดูดาวมาร้ายไหมถ้าดาวมาเป็นกาลกินีเนี่ย ทายว่า เนี่ยถ้าดาวศุกร์อ่ะเป็นกาลีเนี่ยทายอาจจะทายแน่ๆเลยว่า การเงินที่จะได้มาใหม่เนี่ย เกิดความเสียหายอ่าถ้าเป็นกาลีแต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีล่ะ อันนี้ทายได้เลยว่าการเงินก้อนใหม่เพราะว่าปุตตะเนี่ยทายว่า ยินดี เรื่องใหม่ๆก็ได้บุตรบริวารก็ได้อันนี้เรามาทายเรื่องเงินน่ะเราก็ทายว่ามีความยินดีในเงินใหม่ๆนะฮะที่ร่วมกับ ที่ทำอาจจะทำร่วมกับอะไร ทำร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเอ้าทำไมไปทำอะไร นี่มาดูตรงนี้มาดูอะไร มาดูคู่หุ้นส่วน ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยทายว่าเป็นว่าสามีนะหรือว่าแฟนเพราะว่าการที่เขามาตรงเนี้ยที่บ้านเขาใครมาอยู่ อาทิตย์อ่าเนี่ยบ้านศุกร์อยู่ตรงราศีพฤษภศุกร์คืออะไรคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเอ๊ะทำไมต้องมาทายคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนไม่ทายแฟน ก็เพราะว่าที่บ้านที่พฤษภเนี่ย มีดาวอาทิตย์มาอยู่ซึ่งดาวอาทิตย์มาจากราศีสิงห์ราศีสิงห์ก็คือเจ้าเรือนภพการงานของท่านการงาน นะฮะการงาน มาสู่อะไรมาสู่ ภพ อ่า ปัตตนิปัตตนิก็คือคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาส่วนใหญ่นะ อ่าน้อยอาจจะทายได้ว่าเกี่ยวคู่ครองแต่ว่าส่วนใหญ่ๆเลยอ่ะให้น้ำหนักไปทางคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามากกว่าเพราะมาจากการงาน การงานมาสถิตอะไรการงานมาสถิตปัตตนิคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา แล้วเจ้าเรือนท่านไปไหนเจ้าเรือนท่านมาที่เป็นมหาอุดในราศีมีน นะฮะ ก็ต้องทายว่า ท่านน่ะจะได้คู่หุ้นส่วนอ่าอันนี้นะเป็นมหาอุดนะท่านจะได้คู่สัญญาคู่หุ้นส่วนรายใหญ่ ในช่วงเดือนนี้ต้องใช้คำว่ารายใหญ่เพราะอะไร เพราะเป็นมหาอุด นะฮะ ก็ต้องทายว่า ท่าน จะได้ร่วมงานกับคู่หุ้นส่วนรายใหญ่ นะครับใน โปรเจกต์ใหม่ๆเลยเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นว่าความยินดีใหม่ๆนะฮะนะฮะ มันสัมพันธ์กับการงานการงานกระโดดมาเนี่ยการงานกระโดดไปหุ้นส่วนหุ้นส่วนกระโดดมาตรงนี้ นะฮะ มาสัมพันธ์ตรงนี้ก็แสดงว่า ท่านทายเลยว่าท่านจะได้พบกับคู่หุ้นส่วนรายใหญ่ใหม่ๆหุ้นส่วนใหม่ที่เป็นรายใหญ่อ่าท่านจะได้พบกับหุ้นส่วน รายใหม่ที่เป็นรายใหญ่ด้วย เกี่ยวกับงานใหม่ๆ จะทำให้มีเงินที่มั่นคงทายได้เลยครับทายได้เลยเพราะมีพระเกตซ้ำเข้าไปอีกด้วยพระเกตคือขยายความนะฮะ ดีฉันดีมากเสียฉันเสียฉันซ้ำเลยอะไรเงี้ยฉันซ้ำให้หนักกว่าเดิมอ่ะถ้าดีอ่ะฉันก็อวยชัยให้ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆ นะฮะทีนี้ เกตมาอยู่เนี่ยก็ทำให้ ศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นมหาอุดที่ว่าใหญ่แล้วหุ้นส่วนใหญ่ใหญ่มากกว่าที่คิด เป็นงานชิ้นใหญ่ใหญ่กว่าที่คิดรายได้ที่ใหญ่ ที่มั่นคง มันก็มั่นคงมากกว่าที่คิด การเงินได้เยอะกว่าที่คุณคิดในช่วงเดือนนี้ครับนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับผม ในช่วงเดือนนี้แล้วยังมีดาวเสาร์เฮ้ เกือบตกไปแล้วดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นใคร ดาวเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะอื ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเป็นเกษตรนะเป็นเกษตร แต่ถ้าตรงนี้เป็นมหาอาเป็นกาลีอ่ะ ก็ต้องทายว่าการติดต่อจะติดขัด แต่ถ้าตรงนี้เป็นเดชสีมนตรีนะยิ่งเป็นเดชด้วยนะการงานเนี่ยเป็นสีไม่เท่าเท่ากับเป็นเดชเป็นเดชเนี่ยการงานนี่ต้องเป็นเดชถึงจะเด็ดขาดมากกว่าสีนะสีนี่คือต้องการเงินการเงินเป็นสีนี่โดดเด่น แต่ถ้าการงานต้องเป็นเดชนะฮะมีอำนาจราชศักดิ์ในการติดต่อนะ สหัชชะคือการติดต่อ สรุป ท่านจะติดต่อท่านจะต้องติดต่อเพราะเอื้อมมาถึงตรงนี้เอื้อมมาที่มีนมังกรเอื้อมมาถึงมีนแน่นอน ท่านจะติดต่อ นะฮะ การงานกับหุ้นส่วนรายใหญ่ ท่านจะติดต่อการงานกับหุ้นส่วนรายใหญ่ นะฮะเป็นงานใหม่ๆและเงินดีๆโอ้โหยืนยันเลยนะฮะแต่ท่านต้องปลีกตัวนะฮะไป เออเฮ้ยปลีกตัวไปดูบ้านใหม่รถใหม่นี่งานเมื่อกี้ที่ทายว่าลาภะพันธุ ท่านจะได้ลาภ เกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์นี่ไงเอาเงินไหนไปซื้อเจอแล้วนั่นแน่เจอแล้ว เอาเงินที่ไหนไปซื้อ เจอแล้วก็นี่ไง หุ้นส่วนรายใหญ่งานใหม่ๆนะฮะกับรายได้ที่ท่านนึกไม่ถึง นี่ไงมันสัมพันธ์กับตรงนี้แล้วก็เลยลาภผลไปสู่พันธุนะฮะ นะฮะลาภผลเลยไปสู่พันธุ นะครับก็เลยไปจัดการเอกสารสัญญาช่วงนี้ยังไงก็มีเกณฑ์ไม่ว่าจะทำงานหรือซื้อรถซื้อบ้านอ่ะ ให้ระวังเอกสารสัญญาจะติดขัดจะตกหล่นนะฮะจะผิดพลาดอาจผิดพลาดหรือว่าทบทวนเอกสารสัญญาได้ ในเรื่องนี้ไม่ว่าท่านจะติดต่อเรื่องงานไม่ว่าท่านจะติดต่อเรื่องรถที่ดินรถยนต์บ้านอะไรของท่านนั่นแหละ ไม่ว่าเอกสารชิ้นใดๆก็แล้วแต่ในเดือนนี้ ติดขัดหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเรื่องแต่ไม่ใช่ว่ามันจะเลวร้ายนะติดขัดในที่นี้คือ ไอ้เอกสารตกหล่นแม่ต้องไปทำเอาไปให้ใหม่อะไรเงี้ยแม่แทนที่จะเอาไปทีเดียวให้จบไม่จบวิ่งกลับมาเอาไปใหม่ เออหรือเอกสารไม่ชัดเจนอ้าวมานั่งหาเอกสารยื่นใหม่นะครับอะไรอย่างเงี้ย คือเอาเป็นว่าเอกสารสัญญาในเดือนนี้ติดขัดแน่นอนไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันจะติดขัดเรื่องเอกสารสัญญาแต่ท่านจะมีจ็อบใหม่กับคู่หุ้นส่วนรายใหญ่ ให้เงินที่ท่านคาดไม่ถึง ท่านก็มีเวลาไปดูบ้านดูรถเนาะ <laughs> ดีไหม ดีครับพิจิก ดีแล้วยิ่งราหูเนี่ย หลบมุมในภพที่หกให้ด้วยเนี่ยเขาเรียกราหูหกหลบมุม พิจิก ต่อแต่นี้ไปปีกว่าๆเนี่ย พระเสาร์อยู่ในภพสาม ท่านว่าให้คุณราหูในภพที่หก ท่านว่าให้คุณเอาเป็นว่าดาวร้ายแม้กระทั่งมฤตยูเนี่ย ดาวร้ายเนี่ยอยู่ในภพที่หกเนี่ย ท่านว่าดาวร้ายท่านหลบมุมร้ายให้เนี่ยหลบมุมอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ทำร้ายเนี่ย ก็น่าภูมิใจนะเออเรียกว่า สบายใจไปแปดอย่างแล้วนะฮะก็คือสิ่งดีเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ย มันไม่เท่าไหร่นะสิ่งดีไม่เกิดขึ้นก็เสมอตัวถ้าเกิดขึ้นก็ได้ได้ประโยชน์แต่ถ้าดาวสิ่งไม่ดีเนี่ยไม่เกิดขึ้นเนี่ย มันดีกว่า นะฮะสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเหนื่อยใจมากกว่าอีกนี่ ช่วงปีกว่าๆเนี่ยราหูหลบให้พระเสาร์หลบให้มฤตยูหลบให้ สบายใจไปแปดอย่างครับสบายใจไปแปดอย่างนะฮะสบายใจไปแปดอย่างเลยนะครับผมต้องยินดีกับ ราศี พิจิกนะครับ ปีกว่าเนี่ยดาวร้ายหลบมุมและช่วงเดือนนี้ มีอะไรใหม่ๆมาให้นะฮะได้ดูบ้านดูรถใหม่โอเคเลยถือว่าดีครับนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะให้ดีกดกระดิ่งให้ด้วยครับผมนะฮะ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม